สวัสดีจ้า พี่น้องยายทองเด้อจ้า ใกล้สิเที่ยงจ้า ใกล้สิเที่ยงแล้ว เฮ็ดแนวกินกินเที่ยงก่อนจ้า ลูกซื้อปลาทูมา ตำแจ่วกินกับปลาทูแหน่ว่าซั่นลูกว่า เพราะว่าก็มักนำกันอยู่นั่นล่ะ ตำแจ่วกะปิกินกับปลาทูทอดนะจ้า เดี๋ยวหุงข้าวก่อนเด้อจ้า จักบาด เอ้า ข้าวก็หุงไว้แล้ว หุงข้าวไว้แล้ว ได้อย่างหนึ่งแล้ว เดี๋ยวยายไปหาเก็บบักพริก บักแข้ง แนวตำแจ่วจ้า ไปเก็บบักแข้งก่อนจ้า มันแดด มันแดดแฮงแท้ๆ โอ้ย ป๊าด เป็นลม ล้มลงนี่แล้วเขาสิซ่ากันนะ ยายก็ได้ พุ้นพี่น้อง ต้นบักแข้ง นั่นต้นบักแข้ง ต้นบักใหญ่หนึ่ง มีลางเทื่อก็ดกดก มีลางเทื่อก็เป็นบ่จับ เป็นจั่งใด เป็นดอกหลายๆ เด้ แต่ว่าเป็นหยังคือบ่มีหน่วย ฮะ มันเป็นหยังมันคือบ่มีหน่วย พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ บักขามอ่อนก็อยู่นำกัน โอ้ย ก็บ่ยากดอกละวะ ส่ำสิตำแจ่วเนาะจ้าเนาะ มันก็บ่ได้ไปใส่หลวงใส่หลายอิหยังกระเดือกกระดอดอก บ่หลายหน่วยมันก็พอดอก แม่นบ่ แต่ว่าคันแท้ๆ เด้ คันแท้ๆ ว่าเพิ่นเก็บบักแข้ง นั่น โอ้ย มีลางเทื่อหน่วยเป็นฝาดอยู่เด้ แต่ว่าแถวนี้เป็นหยังคือหน่วยบ่ค่อยมีวะ ลางเทื่อเก็บได้เป็น โอ้ย ซ้ำบักใหญ่พุ้น อ๋อ มาทางนี้ มาทางนี้เบิ่งก่อนนะ มันสิมีบ่นอ เออ มีอยู่ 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 ส่ำสิใส่นี่ ใส่จั่งใดกระเดือกกระดอเนาะ แม่นบ่ ส่ำนี้ก็พอแล้วล่ะ อุ๊ย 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 หมดสมองพี่น้อง ว้าย นี่ ส่ำนี้ก็พอแล้ว ว่าสิตำบักหุ่งนำว่าซั่นว่า ก็เลยสิมาเก็บผักพาย ปลูกไว้ผักพาย ปลูกไว้ถ้ากินเองจ้าพี่น้อง เพราะว่าอยู่ตลาดก็บ่ฮู้ว่าเขาเจ้ามาแต่ไส อุ๊ย อุ๊ย เป็นหยังคือพ้อตั้งแต่มดแดงแท้ เอ้ย อึบ นี่ เฮาปลูกกินเอง เฮาก็จั่งสำบายใจ จั่งฮู้ว่าเฮาเอามาแต่นี่แล้วมันสิบ่มี มันบ่มีไข่ปิงไข่หยังซั่นนะ คือเขาเจ้าเอามาแต่น้ำแต่ใน มันก็จักสิเอามาแต่ไสจั่งซั่นละ ความคิด มาต่อยบักหุ่งเหิมพี่น้อง เอาบักหุ่งเหิมไปตำจ้า เนี่ย บักหุ่งยาย บักหุ่งเหิมเด้อเนี่ย โอ้ เห็นบ่นี่ หน่วยนี่เหิมแล้ว หน่วยนี่เหิมแล้วนี่ อุ้ย แกงส้มก็ได้เด้เนาะ พู้นต้นมันก็เหิมอีกแล้วแหละ อุ้ย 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 มดกัด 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 โอ้ย ว่าสิมาเก็บเอาบักหอยไปต้มกินกับตำบักหุ่งพี่น้องแหละ บักหอยสลี พี่น้องเห็นบักหอยสลีบ่ บักหอยยายเลี้ยงไว้แหม ก็บ่ยากดอก มีบ่อให้มันแล้วก็เฮาก็เอาผักบุ้งถิ่มลง มันกินผักบุ้งแหมจ้ะ กินเป็น เป็นผักบุ้ง แม่นแท้เปลือกบักโม่ เปลือกบักโม่เอามาถิ่มลงนี่ ว้าย มึงมันกินว่าซั่นว่าแม่น มันแซ่บหลาย พี่น้อง อ้วนหลาย นี่ 2-3 มื้อหรือ 4-5 มื้อ คันอยากก็มาเก็บไปต้ม พี่น้อง บ่หาตะแซ่ยาก เพราะว่าอยู่นี่มันบ่มีขี้ตม มันบ่มีขี้ตม มันอยู่นำอัน เนี่ย มันอยู่นำอันนั้น ผ้ายางที่เฮาเอากั้ง เฮาเอาอันเฮ็ดผ้ายางเฮ็ดบ่อน้อยๆ อะนะ มันก็อยู่นำจั่งซี้ มันก็บ่มีขี้ตมขี้หยัง นี่แหละ นั่น <laughs> เดี๋ยวยายเก็บเอาจักหน่อยก่อน สิเอาไปต้มกับตำบักหุ่งจ้า เบิ่งพี่น้องละ เบิ่งไข่มันพี่น้องละ ไข่มันไข่ไว้บ่หลายมื้อแล้วมันก็แตก มันก็แตกลงนี่ละ หน่วยน้อยก็มี หน่วยใหญ่ก็มี คราวเดียวมันก็ใหญ่ คราวเดียวมันก็ใหญ่ บักหอยอัน คนนั้นแหละ <laughs> เอ้ย มา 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 พี่น้องมาเก็บไปต้ม <laughs> โอ้ย ยายสิพาต้มบักหอย พี่น้องเห็นหน่วยน้อยมันบ่ มันไข่ใส่นำมัน มันมาไข่ใส่ผ้ายางบัดนี้ มันบ่ มันก็ลงในนี่ เห็นหน่วยน้อยมันบ่จ้าละ เห็นบ่หน่วยน้อยมันเนี่ย มันเป็นแพอยู่นำตาฝั่งนะ หน่วยน้อยมันหลาย หลาย <laughs> พุ้นน่ะ เบิ่งหน่วยน้อยมันแน่นเหลือเนี่ย โอ้ย เหลือ นี่แม่มันพ่อมัน นี่แหละ เห็นบ่ พุ้นน่ะ พุ้นน่ะเหลือ พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ มองนี่แฮงคักแล้วนี่ กำเอิกทึกอยู่พุ้นน่ะเหลือ <laughs> จ้าพี่น้อง พอแล้ว ส่ำนี่ ได้ครึ่งคุพุ้นละ ครึ่งคุหน่อยนั่นละ แต่ว่าได้จานบักใหญ่เอ้ย พอ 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 ส่ำนี่กินกับตำบักหุ่งคาบเดียว มื้อหน้าอยากก็จั่งมาเอาใหม่จ้า ก่อนสิฮอดบ้าน เก็บบักพริกนำก่อนจ้า เก็บบักพริกไปใส่ตำแจ่วกะปิแหม พู้น บักพริกอัน พริกขี้หนูจ้า พริกขี้หนู ผู้ลางคนเพิ่นก็มัก มักเด้อ คันตำแจ่ว คันบ่มีพริกขี้หนูบ่ตำหัวตั๊ว บางคนว่า เออ เอาจัดให้ พริกขี้หนูก็มี นี่พริกขี้หนูตัวนี้ เอามันหูหลูบพุ้น นี่ มันจั่งบ่ได้หั่น บางคนว่า มันจั่งบ่ได้หั่น ถิ่มใส่โลด เออ อยากเฮ็ดจั่งใดก็เฮ็ด อยากถิ่มจั่งใด ใส่จั่งใดก็ถิ่ม ยายว่า <laughs> เดี๋ยวพี่น้อง เดี๋ยว กินเบิดนี่หูหลูบตัวเนาะ <laughs> พริกแล้ว มาแวะเอาหัวสิงไคก่อนจ้า มาแวะหัวสิงไคก่อน เอาไปต้มบักหอย โอ๊ย แต่มันยากนำตั้งแต่มดแดง นั่น เห็นบ่พุ้นน่ะ งามหลาย พุ้นน่ะ เหลือหัวสิงไคงามงาม ปานนั่นก็ซื้อมาแต่ตลาดเด้พี่น้อง ไปตลาดนำบ่ ซื้อมาครบเบิด ปานอยู่เฮือนบ่มีลางเทื่อ ว้าย พี่น้อง ฮ้อน <laughs> ฮ้อนคักฮ้อนแน่ ต้มบักหอยก่อนจ้า ใส่หัวสิงไคนำ จั่งหอม โอ๊ย หันหลังใส่ หันหลังใส่พี่น้อง สับบักกอกสิว่าพี่น้อง สับบักกอกนี่เป็นหยังจะหันหลังใส่สิว่า <laughs> โอ้ย ต้มแล้ว บักหอยต้มแล้ว บักหอยเชอรี่ มีแต่โตอ้วนๆ <laughs> พุ้นน่ะละ ตำบักหุ่งก่อนจ้า ตำบักหุ่งสองครก ครกหนึ่งเผ็ด ครกหนึ่งบ่เผ็ด ครกบ่เผ็ดให้ยาย ครกมันเผ็ดให้วัยรุ่น <laughs> จ้า ป๊าด โตปลาทูพี่น้อง เบิ่งแน่ล่ะ นี่ เอ้ย จ้ำข้าวเหนียวบายเบะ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  มาเอาบักกอกก่อนพี่น้อง พุ้นน่ะ เบิ่งบักกอก เบิ่งตุนบักกอกแล้ว จักมักบ่มักตุนบักกอก <laughs> ตู้ อยู่พี้ก็มี อยู่ทางก็มี กินเบิดปีพี่น้องเอ้ย บักกอกยายมักหลาย พุ้นน่ะ <laughs> เอาไปตำใส่บักหุ่งจ้า มาเบิ่งผักลวกพี่น้องเอ้ย ผักสวนหนึ่ง ผักแปดสวนแหม ผักแปดสวน <laughs> สารพัดผัก โอ้ย กินกับแจ่วมันก็คักโพดพู้นแหล้ว ตำแจ่วกะปิก่อนจ้า บัดนี้ นี่เครื่องมัน นี่ละ ส่ำนี่ละ มีน้ำตาล น้ำปลา มีชูรสตั๊วเนาะ มีกะปิ มีบักนาว กระเทียม บักพริก บักแข้ง เท่านี้ตั๊วเนาะ เครื่องมันเนาะ เออ น้ำปลา มาเบิ่งอันลาวตำแจ่วกะปิพี่น้อง มันสิเป็นแนวใด แล้วละจ้า น้ำพริกกะปิ นี่ บ่ได้ตำให้เบิ่งดอก แต่ว่ามันมีรสสามรสคือกันนั่นล่ะจ้า มีหวาน มีนัว มีส้ม บาดนี้ก็เอาโรยหน้าคือดอกบักพริกนะ ตั้งแต่แท้ก็บ่กิน กินบ่ได้จ้า มันเผ็ด แล้วล่ะจ้า ตำบักหุ่งยายทอง มีกะปูดองพร้อมเด้อ กะปูดอง กับปลาแดก กับปลาแดกโหน่งจ้าพี่น้อง แซ่บ แล้วล่ะจ้าพี่น้อง ตำบักหุ่ง ทอดปลาทู ผัดผักบุ้ง แจ่วกะปิ ป่น เพีย ต้มบักหอย ลวกผักเด้อจ้าเด้อ แข่วดีแซ่บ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 จ้า มา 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 กินนำกัน ว้าย พี่น้องเอ้ย อันตอนเที่ยงตอนกลางเว็นนั่นเอิ้นพี่น้องกินข้าวนำเนาะ อันเฮ็ดแนวกินกินเที่ยง ฮ้อนหลายว่าสิเป็นแนวอื่น กินข้าวแล้ว ล้างถ้วยล้างชามแล้ว อันว่าสิปิดคลิป แล้วก็จั่งสิมาพ้อพี่น้องว่าซั่น บัดเทื่ออันล้างถ้วยล้างชามแล้วบัด อันช่างเพิ่นละเอางานมาส่ง รถฟ้าวไปหาเวียกพี่น้อง มันเป็นงานด่วนบาดนี้ มันเป็นงานด่วน บาดนี้ก็เลยพากันฟ้างใส่เวียก ค่ำมาจนว่า 6 โมงครึ่ง จั่งได้ลุกออกจากหม่องเวียก จั่งได้ออกมาเฮ็ดแนวอยากแนวกิน กินข้าว กินข้าวแลงต่อ กินข้าวแลงต่อกะบ่มีเวลาเฮ็ดฮอดแนวกิน โลดได้กินอันเก่า ก็มีปลาทู ก็มีแจ่ว มีลวกผัก แล้วบาดนี้ก็มีลูกเพิ่นออกมา ลูกสาวเพิ่นออกมาอีก เพิ่นได้หมูมาลาบ มาก้อย แล้วก็มีอันทอดไข่ใส่ผักขาอีกอย่างหนึ่ง เป็นสามสี่อย่างอยู่ดอก แล้วเฮาแต่แล้วพาข้าวพี่น้อง หัวแต่ได้อาบน้ำ หัวแต่สิได้มาหาพี่น้อง หัวแต่สิได้มาปิดคลิป จั่งสิมาลาพี่น้อง <laughs> เอาไป เบิ่งแหน่เนี่ย ตั้งแต่เที่ยงเบิ่งดูเนี่ย จนว่าอันนี้ มันเท่าใดล่ะ มันทุ่ม 2 ทุ่ม <laughs> บาดยาก ยากอีหลีจ้าพี่น้อง เบิ่งแหน่เหลีย โอ้ย จั่งซี้ก็มีติยายทอง เบิ่งแหน่เหลีย <laughs> ตอนเขาแม่เฮ็ดแนวกินเพลินๆ อยู่เด้ ก็บ่เพลินล่ะ แต่ว่ามันร้อนพี่น้อง ยามเที่ยงนั่นร้อนร้อน เพราะว่าครัวเฮามันก็บ่มีแอร์จ้าพี่น้อง ครัวนี่มันบ่มีแอร์ นี่ครัวมันบ่มีแอร์ มีแต่พู้นเทิงๆ พู้น อันนี้ยายนั่งอยู่ครัว ยายนั่งอยู่กับตู้เย็น <laughs> โอ้ย แต่อยากหัวพี่น้องเอ้ย พวกแน่เหลีย ก็เลยว่าอัน ก่อนเด้อ ว่าซั่นดอกว่ามาอันลาพี่น้องก่อน ปิดคลิปก่อนเด้อจักคราวว่าซั่น ผู้นอนก็นอนแล้ว ยายกลับลงมาใหม่ <laughs> มื้อยากยากอีหลีเด้พี่น้อง โอ้ย เบิ่งแหน่ แต่อยากหัว แต่อยากหัว เอาจั่งซั้นก็เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะจ้าเนาะ มื้อหน้าพ้อกันใหม่ จักสิพาพี่น้องเฮ็ดอิหยังอีกมื้ออื่น จั่งพ้อกันใหม่เนาะจ้าเนาะ ขอบบุญขอบคุณเด้อสำหรับผู้ติดตามผู้ให้กำลังใจจ้าพี่น้อง มีอีกแล้ว ยายโลดดีใจหลายจ้าพี่น้อง <laughs> เบิ่งมื้อใดก็เห็นมื้อนั้น อันผู้ให้กำลังใจยายนั่นแหมจ้า กดติดตามให้ อุ้ย เบิ่งแหน่เหลีย จะมันดี <laughs> โอ้ย ดีใจพี่น้อง ดีใจ ยายดีใจแฮง เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อน มื้อหน้าพ้อกันใหม่เนาะจ้าเนาะ โชคดีอยู่ดีมีแฮงเด้อ ร่ำๆ รวยๆ สู่ผู้สู่คนจ้า หวัดดีจ้า